โทรไปจองไปเลยแม่เอาใส่ง้อหน่อยถุงเดียวหัวหน้าก็เอา บอกฮุงถุงเดียวหัวหน้าก็ถุงเดียวหัวหน้าก็บ่ได้ว่าแต่แม่หนึ่งลพบุรีแม่ทั้งเมืองเลยเพิ่นหนาวตัว สวัสดีแม่สมควรบุตรธรรมส่งกำลังใจให้เด้อเบานนขอบคุณค่ากาแฟมาอีกแล้ว200 บาทเจ้ามังจะมีเจ้าลำเจ้ารวย บ่ให้เจ้า จนกว่าไผให้เจ้าลำเจ้ารวยความเจอกันอีกทีล้ำไปมาขอบคุณค่ากาแฟน้ำเด้อมื้อนั้นแมวให้อากาศร้อนดูแลสุขภาพด้วยจ้า ยังว่าบ่นนอยากแก้ส่งแก้เสียยางออมทงออมทายางออมเทศบาลเมียงเลยเทศบาลวังสะพุงอยู่ จังแม่นโพดแม่อันอากาศซุมื้อนี่ เฮ็ดหน้าบ่ไหวเฮ็ดไห้บ่ไปนำดอกข่อย คันข่อยได้เมียข่อยก็สินอนอยู่บ้านให้แม่เฒ่าไปหาเลี้ยงเอาดอก มันฮ้อน นะครับอย่าลืมนะครับ อยากได้ลูกได้หลานไปสมโภชประดับเกียรติในงานนะครับงานหยังก็สร้างหัวหน้ารับเบิดซุมือนี่มาเซ็นสัญญาซุมือซุมือแม่เจ้าภาพก็ได้คิวงานหลุดบ่ได้ผู้ใดอยากได้นะใครมัดจำเอาหัวน้อยก็ได้บักฮวงถุงเดียวก็ได้ข้าวสารสอบหนึ่งก็ดีมัดจำมัดจิตมัดใจหัวหน้าบอยเพิ่นไว้ก่อน0948194135จองก่อนได้ก่อนราคา บ่แพงดอกแม่ หัวหน้าบอยเพิ่นใจดีปานหยังนี่ สวัสดีแม่สุนันท์ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองวังสะพุงจ้าอธิบันเจ้าภาพบ่นี่ สิได้กินต้มใส่หัวน้อยบ่นี่ เมาเมาแล้วแม่รำดวนขอบคุณอันทุกเมาเมาเด้อผู้ใดบ่เมาเว้ากับเพิ่นบ่ฮู้เรื่องอย่าลืมไปเมาเมานะจ๊ะ359 บาท แม่โสพินสุรินทร์ฮอนคัก41 องศาเพิ่นว่าบ่ฮ้อนดอกแม่หนาว สวัสดีไม้ม่อนหมวยชาเครือ กำลังใจกำลังใจเพิ่นว่าแชร์หมดแล้วขอบคุณทุกการกดแชร์กดไลค์กดติดตามขอบคุณพี่น้องปองไปบ่าวนนท์ไปเป็นแอดมินอยู่คณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับอย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะจ๊ะคณะหมอลำใจเกินหมอลำใจเกินร้อย Official สามารถรับชมได้ในระบบ HD ระบบ HD คืออย่างอีเมลบ่ฮู้ดอกระบบ HD คือภาพซับเสียงจะคมชัดแจ๋วเห็นฮอดหัวสิวหมอลำ ไปกดติดตามจ้า หมอลำใจเกินร้อย Official แล้วก็เพจครัวใจเกินร้อยนำ เพจครัวใจเกินร้อยเพจโอรัวคือบอกทั่วขึ้นข้างได้เบิ่งสุยางซูเนียลที่เพจครัวใจเกินร้อยบนนรับผิดชอบ3เพจ พระเอกอาร์ต พระเอกอาร์มทศพลเพิ่นรับผิดชอบ เพจบอยสิริชัยหมอลำใจเกินร้อยอย่าแม่จอนพิมพ์มาแม่ชโลธรพักดีจุไลฟ์สดให้ดูด้วยนะครับโจคากาแฟแม่เอ้ยเหาะ โจกโจกโจก บ่าวนนท์ แม่ลืมให้เงินเมื่อคืน แม่มัวแต่ไปหาถุงฟักทองปลาร้าบองกินไป แซ่บแซ่บแซ่บหลาย แซ่บแท้แซ่บว่า แม่โอนค่ากาแฟให้แล้ว คุณย่าระเบียบ ขอบคุณแม่เด้อ เจ้ามั่งเจ้ามี เจ้าร่ำเจ้ารวย ขาดบ่ได้ก็ให้เจ้าได้ ขาดบ่มีก็ให้เจ้ามั่งเจ้ามีขึ้น ให้เป็นเศรษฐีไปในภายภาคหน้า ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี มีแต่ความ